หัวข้อที่ 35 การทำสำเนาจาก link load ที่ชื่อว่า link load รหัสวิชา ลงท้ายปีพศ 2568-1 แจกจ่าย ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่แจกวันอบรม แล้วคลิกไฟล์ที่ชื่อว่า link load รหัสวิชาออ่าง 32101-811 ลงท้ายแจกจ่ายตัวนี้ หลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมาให้กด Ctrl A เพื่อคลุมไฟล์ทั้งหมด คลุมลิงก์ทั้งหมด แล้วกด Ctrl C เพื่อ Copy หรือจะคลิกขวาเลือก Copy ก็ได้ จากนั้นให้เข้า Google โดยใช้บัญชีที่เราได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ปพ5ออนไลน์ไว้เมื่อกี้ คลิกเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มเว็บใหม่ขึ้นมา ยังคงเป็นบัญชีที่เราสร้างโฟลเดอร์ปพ5ออนไลน์ใน Google Drive เมื่อกี้ ต้องเป็นบัญชีตัวเดียวกัน จากนั้นที่ช่อง URL คลิกลงไปแล้วก็กด Ctrl V จากนั้นกด Enter จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้คลิกคำว่าทำสำเนา